กำแรกแหกหมานของเรานะคะทุกคน ได้แล้ว ไม่ได้นะเพราะว่าคนเยอะมากของนี้ เก็บเอาดูนะคะป้าให้ขวดออกให้นี่นะคะทุกคน นี่ ไม่เป็นไรโอ้ พี่นะ เสียงดังไม่ได้นะคะต้อง สวัสดีค่ะพบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มาป่าเหมือนเดิมค่ะทุกคนมาบนเขานะคะเราได้ยินข่าวว่าสิ่งนี้ออกแล้วนะคะทุกคน นี่ ซูมดูใกล้ๆ เป็นจังไดพี่น้องมานบอเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ มา ขัวนะคะทุกคน ออกแล้วนะคะฤดูกาลแรกเลยค่ะ ฤดูกาลแรกของเห็ดเผาะนะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้แล้วค่ะ กำแรกแหกหมานของเรานะคะทุกคน ได้แล้วไปค่ะหากันต่อ
น้องวิวเจออีกแล้วนะครับ ไหนไหนไหน
มาดูลักษณะโอ้ จะอยู่อย่างนี้เลยนะ เห็นไหม แบบนี้นะคะแล้วก็นี่ต่อเลย เก็บเลยนะคะทุกคนเราพูดเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่าคนเยอะมากคำนี้ เก็บมาดูนะคะ อันนี้ฝนตกหนักเมื่อคืนเนาะมันก็เลยโผล่ขึ้นมานะนี่อันนี้ดอกเล็กมันเราจะเก็บไว้ก่อนนะ นี่ นี่ค่ะ เราไม่ต้องขูดแรงนะคะ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ปาดมันมานค่ะพี่น้องได้อีกแล้วค่ะ เห็ดเผาะ
นอนต่อครับ
ทานต่อค่ะ
มาทุกคนมานี่แล้วนะครับ นี่เพิ่งออกเลย หัวไปเรื่อยๆ อ่ะขยับขึ้นมาข้างบนอีก นี่ อ่ะ
นี่ค่ะ เรามาเจอแล้วนะคะทุกคน
หุ่นเห็นนี่แล้ว
นี่เห็นไหมนี่ ป้าให้ขวดออกให้นี่นะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ เราก็ขวดไปเลยนะ ตรงนี้อีกโอ้นี่ยังเล็กอยู่ ไม่เป็นไรโอ้ พี่น้องป้าดนี่ ได้อีกแล้วค่ะทุกคน ป้าดนะคะ นี่นะคะเราก็จะหาไปตามนี้เลยนะ
ว้าพี่น้อง พี่พี่พี่พออีกแล้วครับโอ้เม็ดใหญ่ๆ นี่
อืม พี่พี่ โอ้
แถวต้นยางหน้านี่ ขึ้นไปข้างอีก
ไหน
พี่มันกำลังบอก
เออเออพี่พี่ บอกว่าหรือบอกเนาะ
นี่นี่นี่
เก็บเอานะ นี่นะทุกคน เฮ้ยมากี่หินพี่พี่โอ้พี่ พี่นาพี่นาพี่นา ปาด เราเสียงดังไม่ได้นะทุกคนเราต้องกระซิบเอานะ
พี่พี่
อืม อืม อืมอย่างนี้บ่ อย่างนี้บ่ ทำไมล่ะ อืม นะทุกคน ลูกเล็กมันเอาไว้เนาะ แล้วก็มีตรงไหนอีก ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังข้างหลังตัว อ้าพี่นาพี่นา คนดู คนดูเห็ดเผาะสิคะ เนี่ย โอ้โอ้ ป้าลูกโตมาก เก็บก่อนนะคะงานนี้
หาไปเลยซื้อนี่ มันร้อน อยู่อย่าง นี่นี่
มันหมานค่ะทุกคนดู ว้าว ป้าด ทุกคนทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เห็นสองไหม
เห็นไหมพี่ นี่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  ป้าดปฏิโทปฏิโท ปฏิโททุกคน นี่ เห็ดเผาะนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดเผาะหนังทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนี่อยู่ฝั่งดินก็มี ป้าดพี่นะ พี่พี่พี่อืม
นี่นี่นี่
นี่ ป้าพี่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  ไหลมาพี่ไหลมาพี่ป้าพี่พี่พี่เห็นมั้ย อืมน่ะ นี่ทุกคน นี่ อ่าน่ะ ลูกโตโตค่ะ ดีใจมาก หาดูหาดู
นี่นี่
มีบ่
พี่
ป้าพี่นะ เรามองไปเราก็จะเห็นนะคะมันจะแปลกตาอยู่เนาะจากก้อนหินนะคะ
นี่
ไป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  ป้าด นี่ อุ้ยอันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เก็บเอาเลย ปึ๊บ ลามมาถึงนี่เลยนะคะทุกคน นี่เราก็จะขวเอา เดี๋ยวเราเก็บเอาผิวเผินก่อนแล้วค่อยเราค่อยควัดนะคะโอ้ย นี่ หมานเด้อพี่น้อง
ไอ้ว่าทางไร
ไอ้ปวดดังมาได้พี่พี่พี่
นี่นี่นี่ อ่ะ นี่นี่
ดูนะ เต็มเลย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ นี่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 
เต็มหมดเลย
ทุกคนเต็มพื้นเลยเนี่ย คนดูสิ
นี่นี่นี่
เออ นี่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  ตรงนี้อีกนะคะ ขึ้นมา โอเค เสียงดังไม่ได้นะคะต้อง
กันนะครับว่าได้เยอะไหม ตรงนี้นะครับ เห็นแวบๆสองลูก สาม หมดแล้วสามลูก เห็นอะไรนะ
เห็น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 
อ่า
คนดู เห็ดโผล่นี่นี่ เพียเพีย เพีย
อืม
เดี๋ยวจะมาเก็บก่อนนะทุกคน ปาดเห็ดโผล่มา
นี่นี่นี่ ทางข้าง ใช่ไหม
ตรงนี้อีกนะคะ เต็มเลยพี่ คนดูเห็ดเผาะเนี่ย อ๋อ ไกลมาก อันนี้เดี๋ยว เราจะขัวต่ออยู่นะคะทุกคน เก็บให้ดูค่ะ เรามาเจออีกแล้วนะคะทุกคน เห็ดเผาะนะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่ ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยาวมาถึงนี่เลย มา ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ มีหนึ่งดอก ว้าว ถือว่าหมานอยู่นะคะวันนี้
มาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เนื่องด้วยสภาพ ร่างกายไม่ปกติสักเท่าไหร่นะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา no no no
เราดูว่าจะได้กี่ขีด
โอ้ยแอดเติมไม่สบายนะคะ ไปก็ไปไม่ไม่อันนั้นเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวเราดูทีหลัง
อืม
อืมนี่นี่นี่นู่นกินนี่ มะม่วง ว้าวมะม่วงสุก ไปให้แม่ป้าเธอไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้คุณพ่อหมกนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ป้า
ครั้งแรกของปี
ครั้งแรกของปีนะ ครั้งแรกของปี
ไปเราไปชั่งกัน
เห็ดเผาะนะ เดี๋ยวเราไปชั่งกัน
หลังจากที่เรานำมาชั่งแล้วนะคะ เห็ดเผาะของเราทั้งหมดได้หกขีดค่ะ ตาชั่งนะคะมันเลยมาหนึ่งขีดนะคะ หักออกหนึ่งขีดก็จะเหลือหกขีดพอดีค่ะทุกคน ดีใจมากๆ ครั้งแรกของปีนะคะ ได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะไปหามาเพิ่มอีกสี่ขีดนะคะ จะได้เป็นหนึ่งโลพอดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ